ekaun channel มาแล้วครับ
เช็คหัวก่อน อือหือขอบคุณมาก
เหลือเยอะกว่าเฮีย
นี่เหลือเยอะไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราครับกับเอก
อัน
review ครับผม
วันนี้เป็นรุ่นอะไรครับพี่เอก
วันนี้เรากลับมากับรุ่นที่ออกมานานแล้ว
แล้วเราก็แอบเล็งๆกันเอาไว้
สักพักหนึ่งแต่ว่ามันเพิ่งมาขายในบ้านเราที่ที่ร้าน
โอเค ครับ ดีโลกสโตร์ครับ
อ่าแน่นอนนะครับนั้นขอบคุณ Dilok Store ครับผม
โอเค
กล่องแบบนี้แน่นอนกล่องรองเท้า
บาส
เขียนว่าอะไร
อ่านไม่ออกฮะ ดูโลโก้ดีกว่าดูโลโก้
Dame
เดม
เนี่ย Dame นะครับอ่าโลโก้นะครับ
ใช่แล้ว ชัดเจน
ถ้ารุ่นนี้ก็คือรุ่น Dame เจ็ด
ครับ
X-Ply
ครับ
จี ซี เอ นะครับ ก็จะมากล่องแนวนี้หมดเลยแต่คราวนี้รุ่นนี้ที่ต้องแยกมา
อืม
review เป็นพิเศษ
เพราะ
เพราะว่ารองเท้าข้างในอะครับ
มันพิเศษจริงๆใช่
มันเป็นรุ่นที่พิเศษจริงๆ
ใช่ เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น เราเห็นแล้ว
ให้เฮียเห็นก่อน
โอเคโอเค
<laughs> ดูเลยเลยนะครับ
<laughs> จัดไป
อ่านี่ครับ Dame เจ็ด X-Ply นะครับ Dame เจ็ด
อืม
X-Ply เนี่ยก็คือ Dame เจ็ด นั่นแหละเฮียแต่ว่า
ใช่ แต่เหมือน minor change
minor change นะครับ
อืม
มีการเปลี่ยนแปลงวัสดุ
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงการดีไซน์
แล้วก็มีการ collab
collab มีการเพิ่มลูกเล่น
อืม ใช่
นะครับสำหรับรุ่นนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่แบบ limited ที่สุดของ Dame เจ็ด X-Ply เลย
ของซีรีส์นี้เนาะอืม
ใช่เลยครับแน่นอนครับให้ดูที่โลโก้ก่อน อ่า ตรงลิ้นเนี่ยจะเป็น Dame แต่ฝั่งเนี้ย
แชทเป็นแชทแชท
Shaq อ่า Shaq เนี่ยแน่นอนแบรนด์ Reebok
ถูกต้อง
นะครับ Reebok กับ Adidas นี่จะเห็นตรงตรงนี้นะครับเขามา
เราจะเห็นชัดเลย
collab กันเฉพาะรุ่นนะครับ
ใช่ ใช่
ซึ่งตัวเนี้ยการดีไซน์เนี่ยได้เอาการดีไซน์ของ Reebok shaqnosis
ครับ
มาใช้ Reebok shaqnosis เนี่ยจะเป็นการดีไซน์ที่เป็นลักษณะของเส้นดำๆวนเป็นวงกลม
ขาวขาว อ่า
บนรองเท้าขาว
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่าเขาเอาตัวนั้นนะมาดีไซน์ลง Dame เจ็ด ตัวนี้
ครับ
นะครับ ก็จะเห็นลวดลายเนี่ยทั้งนอกข้างในเนี่ยที่เหมือนกัน อ่ามีกลิ่นอายของ shaqnosis เต็มๆเลย
โคตรเหมือน
นะครับโคตรเหมือนเลยซึ่งรุ่นนี้เขาก็เลยมีสลักเอาไว้นะเป็น
อืม
X-Ply Dame เอ่อดอลลาร์
อืม
นะครับ Dame Dolla ชื่อของเขาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
feat กับ Shaq Diesel Damenosis
อืม
อ่า ก็คือ shaqnosis ก็กลายเป็น Damenosis ในรุ่นนี้นี่เอง
ใช่ ถูกต้อง
นะครับ คราวนี้เรามาดูดีไซน์ไปเรื่อยๆอ่าเริ่มจากชิ้นหนัง
ครับ อืม
นะครับ คือใช้ชิ้นหนังที่แบบคุณภาพดีเลย มีความนุ่ม เรียกว่าเป็นหนังแท้เลยนะครับ
ชัดเจน
มีการสกรีนไอ้ที่ผมอ่านไปเมื่อกี้อยู่แล้ว
ใช่ อืม
นะครับ แล้วก็มีชิ้นหนังอีกที่ส้น
ครับ
ตรงนี้จะมีโลโก้ของ Adidas กับ Reebok
อ่า
นะครับ slash กันอยู่ คือเหมือนกับว่าเขามา
ครับ
co กันมา feat กันนะครับ
ใช่แล้ว
อ่า ส่วนหน้าเท้าด้านในตรงนี้ ก็เป็นชิ้นหนังอีก
อืม
นะครับ คือใช้หนังเนี่ยเข้ามาเสริมเพื่อเพิ่มแบบความหรูหรา
เรียกว่าพรีเมียมมากอ่ะตัวเนี้ย
ให้กับตัวรองเท้า
ใช่แล้ว
นะครับ แล้วก็จะมีตัวหนังกลับตัวนี้สีดำๆแถบตรงนี้นะครับ
ครับ
เป็นดอลลาร์ X Ply แล้วก็มีบาร์โค้ดอยู่
อืม
คาดว่ามันเป็นความ limited มั้ง ถ้ายิงบาร์โค้ดอาจจะลำดับที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจนะ
อาจจะเป็นไปได้
โดยประมาณนั้นนะครับ
อืม
บริเวณข้อเท้านะครับ มีเชือก
เป็นดีไซน์
เป็นดีไซน์ครับ ล้อมอยู่วิ่งเส้นตามขอบนะครับ
อ่า
เนี่ยเป็นเชือก ขยับได้นะครับแล้วก็มีการเย็บ
ขยับได้ครับ
อ่า ถักไว้ตรงบริเวณรูและเชือก
ค่อนข้าง แน่นหนาเลยอ่ะ
คือตรงนี้เป็นดีไซน์นะครับซึ่ง
ดีไซน์ล้วน
ทำออกมาแล้วรู้สึกว่าเออทำให้รองเท้ามันไม่โล่งอ่ะ
ๆมันดูเป็นแฟชั่นเพิ่มขึ้น
มันมันเป็นแฟชั่นเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับ บริเวณหูช่วยสวมด้านหลังนะครับ ก็เป็นขาวสลับดำเช่นเดียวกัน
ก็เล่นดีไซน์ไป
อ่ามีเล่นดีไซน์เหมือนกัน
อืม
นะครับ คราวนี้ไปดูที่ส้นเลยแล้วกันนะครับ บริเวณของตัวเอ่อ body เนี่ย นอกจากชิ้นหนังที่เขาเสริมเข้ามาในเรื่องของความหรูหราแล้วนะครับ
ครับ อืม
เขายังคงคุณสมบัติของความเบา
ใช่
และการระบายอากาศที่ดีด้วยการใช้ผ้าตะข่าย
ใช่ ถูกต้อง
นะครับ เอ่อ เป็นผ้าตะข่ายแบบที่ดูดีอ่ะ
แล้วรูกว้างสบายแน่นอน
ไม่ใช่ตาข่ายแบบธรรมดา
ใช่
นะครับ ค่อนข้างมี layer หลายชั้น
ใช่
นะครับ แล้วก็ลงมาที่ส้นเท้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ แต่เป็นเหมือนแบบเป็นการวิ่งวิ่งได้อะ
เหมือนเหมือนวิ่งสลับ
เออเนี่ยบริเวณลิ้นตรงนี้ก็ใช่
ระหว่างตัว see through กับเป็นตัวเป็นร่องขึ้นมา
ใช่ ตรงนี้ทำให้มันมีมิติของความแบบ ทรี ดี
ใช่ใช่ใช่
นะครับรูปดูจะมีแบบเป็นคลื่น
ใช่ถูกต้อง
ตรงนี้ทำให้รองเท้าดูมีอะไรมากขึ้นอีกเยอะเลย
ใช่เลยครับ
นะครับ แล้วสีขาวกับสลับดำนี่คือมันเป็นคู่คู่สีที่มันดีที่สุดอยู่แล้ว
โดน ใช่แล้วอือหือ
นะครับ บีบดูมีวัสดุแข็งอยู่ด้านในเพราะฉะนั้น
ครับ
performance ไม่ได้ตัดอะไรออก
คือ performance เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือน Dame เจ็ด เลย
เหมือนเป๊ะทุกอย่าง
นะครับ เอ่อ ระบบรองรับแรงกระแทกก็เป็น Light Strike
ใช่ครับ
นะครับ เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมทุกอย่าง
อ่า ตรงส้นตรงนี้
อืม
มีการฝังชื่อเอาไว้
ครับ
เอ่อ ตาไม่ดีแก่แล้วนะครับ
เหมือนกันตาไม่ดีอ่าอยากรู้ไปซื้อเอา
อ่านไม่ออก
ซื้อแล้วไปอ่านเอาเราอ่านไม่ออกจริง
จะไปอ่านเอาแต่คือจะบอกว่ามันมีการใส่กิมมิค
ๆใช่
ที่เกี่ยวข้องกับการดีไซน์พวกนี้
ถูกต้อง
ซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆนะครับ
ใช่
ในรองเท้าคู่นี้เลยซึ่งสวยมากๆนะครับ
อืม อืม
บริเวณลิ้นรองเท้าข้างขวาจะมีโลโก้ Dame ข้างซ้ายเป็นโลโก้ Shaq
ใช่ครับ
นะครับ คู่กันก็เป็น Damenosis
และลองให้ดูพื้นรองเท้าครับพร้อมกัน
โอเค
เนี่ยครับข้างในครับเนี่ยครับพี่ข้างหลังเนี่ยครับ
พื้นนี่เหรอ
ใช่ให้ให้น้องดูว่ามันจะมีความแตกต่างคือสีเขาตั้งใจแหละ
อ่า คือ Reebok อ่ะมันจะมีสีอย่างนี้อยู่
อ่า
แดงฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นะครับไม่แต่ตรงไอ้ตาไก่อ่ะก็มีเหลืองมีแดง
ใช่
แซมเข้ามานิดๆหน่อยๆ
ใช่
ซึ่งแสดงออกถึงความเป็น Reebok
ถูกต้องก็อย่าแปลกใจนะ
แผ่นรองด้านใน
ของพี่เอกเมื่อกี้ข้างข้างล่างเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม
อ่าข้างในก็สีน้ำเงิน
ของเฮียนี่สีแดง
อ่า
นี่ก็สีแดงเป็นแมทคู่กัน
ใช่ครับ ก็กลายเป็นเหมือนแบบคู่สีตรงข้ามที่มัน match แล้วลงตัว
โดนอ่ะ
นะครับของรุ่นนี้
โดนมาก
ซึ่งทำให้ความขาวดำของมันอ่ะ
ครับ
บางคนอาจจะไม่ได้ชอบขาวดำเฉยๆ
อืม
พอมันมีสีเข้ามานิดๆหน่อยๆพวกเนี้ย
อืม
มันทำให้เกิดความสมบูรณ์ในแง่ของการลงความลงตัว
ใช่ ใช่
นะครับดีมากจริง
เฮียอยากเพิ่มนิดนึงว่า Dame เจ็ดรุ่นปกติอะพี่พื้นด้านในอะมันจะไม่ใช่ไม่ใช่แนว
อืม อืม
massage แบบนี้นะ
อันนี้มันเป็นคลื่นมีหลุม
มีเหมือนตะปุ่มตะป่ำเหมือนว่าเป็นแนวออกนวดนิดๆก็คือเป็นรุ่นพิเศษจริง
ใช่ ใช่ เนี่ย ตรงหัวรองเท้าก็มีเขียน free to create
ๆอ่า
อ่า เป็นคำของ Dame อยู่แล้วนะครับ
ใช่
วัสดุพื้นละกัน
ครับ
ทนปูน
ไม่ได้แตกต่างจากรุ่น Dame ปกติ
เป็นเป็นยางหนา
ใช่
ทนปูน
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำหนักเบา
ครับ
นะครับ ตัวนี้ไม่หนัก ตัวนี้เบา ค่อนข้างเบา
อืม
ซึ่งตัวนี้หมายความว่าคุณไปถ้าใส่เล่นบาสก็ไม่มีปัญหาเลยจะลุยปูนก็ได้
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับเป็นหนึ่งในรุ่นที่เฮียชอบอยู่แล้วด้วย Dame เจ็ด
ปาเก้ก็ได้
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ใส่เดินเล่นก็ได้ยาวๆเลยเพราะว่าความคงทนเนี่ยเขาใส่มาให้เต็มเหมือนเดิม
ใช่ ถูกต้อง
นะครับ
ถูกต้อง
พูดถึง performance สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยใส่
ได้
Dame เจ็ด นะ
อืม
Light Strike ของรุ่นนี้
ครับ
นะครับ จะให้เอ่อ density ที่ค่อนข้างดีด นะครับ แล้วก็
ไม่นุ่มไม่นุ่มยวบจนเกินไป
คือถ้าเทียบกับ Dame หก
อ่า
Dame เจ็ด เนี่ยจะ
ครับ
เรียกได้ว่ายุบตัวช้ากว่า
ช้ากว่าถูกต้อง
ช้ากว่าทำให้มีอายุการใช้งานถ้าคุณใส่เล่นบาสอะ
ถูกต้อง ยาวนานกว่า
ยาวนานกว่า
ใช่
แล้วความนุ่มก็คือสบายเท้าดี
ใช่
และสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของนอกจาก performance คือความสบายคือ cushion
ถูกต้อง
นะครับ รูปทรงของช่วงหน้าเท้า
ใส่สบายเลยอ่ะ
ครับ หน้าเท้าค่อนข้างกว้างมาก
กว้าง สะใจเลย
นะครับ อย่างคนบ้านเราเนี่ยมักจะหน้าเท้ากว้าง
หรือบานๆอย่างเงี้ย
อ่า
love เลยรุ่นนี้ love เลย
คือใส่เข้าไปนี่ โอ้โห
เฮียหลงรักเลย
feel ดี
ตัวนี้ดีมาก
feel ดีใส่สบาย คุณสามารถที่จะใส่เดินได้ทั้งวันเลยไม่บีบ
ใช่ครับ
ไม่กัด
ถูกต้อง
ครับผม
เรื่องไซส์พี่เอก
เรื่องไซส์
อันนี้เน้นย้ำนิดนึงแล้วกันเผื่อใครที่ยังไม่ได้มาลอง
ครับ อืม
อันนี้มันจะโอเวอร์
จะ oversize
นะครับ
เอ่อ ไอเดียก็คือว่าถ้าคุณเคยใส่ Adidas สมมุติว่าเบอร์สัก สิบเอ็ด ยู เค
ครับ
นะ คุณก็ลดไปครึ่ง ยู เค เหลือ สิบจุดห้า ยู เค
ประมาณนั้น
อย่างพี่เอก สิบสอง ยู เค ก็เหลือ สิบเอ็ดจุดห้า ยู เค
ครับโดยประมาณโดยประมาณ
โดยประมาณ นะครับ โดยประมาณ แต่ถ้าคุณไม่คิดว่าจะใส่เล่นบาส
ก็ใส่ปกติก็ได้
ผมแนะนำว่าใส่เบอร์เดิมก็ได้
มันก็จะสบายๆหลวมๆใช่
คือมันก็จะกลายเป็นแบบรองเท้าที่ใส่ได้ทั้งวัน สบายๆ แต่ถ้าต้องใส่เล่นบาสต้องมีความกระชับหน่อย
ใช่
ก็แนะนำให้ลดสักประมาณ ครึ่งเบอร์
ครึ่งเบอร์
แล้วนึกถึงว่าคุณใส่กางเกงขายาว
ครับ
นะ สีแบบสีดำสนิท
อืม
ถุงเท้าขาว
อ่า
เสื้อยืดสีขาว
โอ้โหมันโคตรลงตัว
ขาวดำเลยเป็นม้าลายเลย
ทั้งตัวเลยเดินข้ามถนนนี่รถไม่ชนแน่นอน
ชนเนี่ย เพราะว่าไฟไฟเขียว
เอา เอาไฟเขียวอยู่
ไฟเขียว
ต้องไฟแดงก่อน
ต้องไฟแดงก่อน
โอเค
ราคาครับเฮีย
ครับ
สี่พันสองร้อย บาท
คือปกติราคา Dame มัน สี่ พันห้าร้อย
ทำไมถูกลง
แต่มารอบนี้กลายเป็นว่าราคาเขาอาจจะเป็นเพราะว่ามาช้าหรือเปล่าที่เราไม่แน่ใจ
ยัง
เลยลดให้
เลยยังดีกว่าไม่มาเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้น
ไม่รู้แหละแต่สี่พันสองร้อย
ไม่รู้แหละแต่รู้แต่ว่าราคาโดนมาก
แล้วสมาชิกของร้านดีหลกน่าจะมีส่วนลดอีก
อีก สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผมอ่าโอเค
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นรุ่นที่แนะนำ must
แนะนำ
must have เพราะฉะนั้นไปติดตามซื้อกันทุกคน
must have
เย้วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
จัดไป บ๊ายบาย
กดไลค์
กด subscribe
กดแชร์
ให้เราด้วย
นะครับแล้วรอติดตามเลยเพราะช่วงนี้รองเท้ารุ่นใหม่ๆเข้าเพียบ
ทยอย
เราจะมีรองเท้ามา review เพียบ
เดี๋ยวเราจัดให้
เดี๋ยวจัดให้รอติดตามครับสวัสดีครับ
โอเค บ๊ายบาย